สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ผักสลัดหน้าร้อนนะคะ ที่เราปลูกช่วงกลางเดือนเมษาถึงพฤษภานะคะ เรามีเคล็ดลับทำให้ผักสวยได้อย่างไรนั้นนะคะ นี่ก็คือ ปุ๋ยจากกรมพัฒนาที่ดินนะคะ เป็นน้ำหมักเนาะปุ๋ยดีปุ๋ยฟรีนะคะ ที่เราไปรับมาจากกรมพัฒนาที่ดินได้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะ อันนี้เราก็ได้มา 4 ขวดนะคะ ก็จะนำมาบำรุงผักสลัดที่เราปลูกไว้ช่วงหน้าร้อนนะคะ สวยสู้แดดทนร้อนได้ดีเลยค่ะ ก็น้ำหมักนี้นะคะก็จะ ใส่ ผสมน้ำนะคะในบัวนี้เนาะก็กะเอานะคะ เราจะเทลงไปประมาณ กะเอาก็ 2 ช้อนโต๊ะค่ะเขาก็มีวิธีบอกมาอยู่เนาะ1ต่อ500แต่เราไม่เข้าใจนะคะ ก็จะใช้ในแบบของเราเนาะ กะเอานะคะประมาณ 2 ช้อนโต๊ะแล้วก็คนนะคะ แล้วก็นำไปราดรดผักสลัดของเราเลยค่ะ ผักสลัดก็เพาะไว้แค่ 1 ถาดนะคะ ประมาณ 50 ต้น 50 หลุมเนาะ ก็จะปลูกในกระถางนะคะ ก็เป็นกระถางเดิมที่เราเคยปลูกช่วงหน้าหนาวนะคะ หน้าหนาวเราก็ปลูกตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นผักชนิดเดียวกันเลยนะคะ ก็จะมีเปรียบเทียบกันอยู่เนาะไม่รู้ว่าเราจะลงคลิปไหนนะคะ ช่วงหน้าหนาวกับหน้าร้อนนะคะ เป็นผักชนิดเดียวกัน แล้วก็ ปลูกในกระถางเดียวกันนะคะ ผักสลัด 50 ต้นนะคะ ก็ปลูกไว้ในแปลงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ในแปลงที่เคยปลูกเคลนะคะ ก็เอาไป ปลูกไว้ประมาณ 10 ต้น 20 ต้นนะคะ เพราะว่าเสียดายต้นกล้าเนาะนี่เลยค่ะ ก็จะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นกล้าที่ไม่ค่อยสวยแล้วล่ะ ไอ้ตรงที่ต้นกล้าสวยๆสมบูรณ์นะคะ ก็ไปลงในกระถางปูนนะคะ แล้วก็ในแปลงเล็กๆเมื่อกี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนที่เหลือนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วก็มาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะก็มาอัปเดตผักสลัดกันหน่อยนะคะ หลังจากที่เราบำรุงด้วยน้ำหมักนะคะ จากกรมพัฒนาที่ดินเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็มีฝนตกลงมาใส่บ้างนะคะ 2-3 ครั้งนะคะ ก็ทำให้ผักสวยงามขึ้นค่ะ แล้วก็ในกระถางนี้นะคะ ก็เริ่มสวยนะคะ ก็ตัดได้แล้วนะคะ ก็ได้น้ำฝนนะคะ น้ำฝนก็จะมีไนโตรเจนเนาะตกลงมาแค่ครั้งสองครั้งนะคะ ก็ทำให้ผักสวยได้เนาะ นี่เลยนะคะ บวกกับน้ำหมักแล้วก็ ปุ๋ยที่เราบำรุงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักกาดหอมอิตาลีค่ะ ปลูกไว้ในกระถางเหมือนกับช่วงฤดูหนาวนะคะ ก็สวยงามไม่แพ้กับฤดูหนาวเลยนะคะ ผักหน้าร้อนของเราเนาะ ตอนนี้ก็ เริ่มที่จะต้นสูงนะคะ ก็จะทยอยตัดแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ